สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ รีวิวสินค้าดีๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 12 เมษายน พศ 2564 นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านกันด้วย L4018 ตัว DT นะคะ ก็สำหรับตัวนี้เป็นคานบนนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าคานโค้งเนาะ สภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเนียบๆเลย จดทะเบียนปี 62 เท่านั้น มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยเนาะ สภาพสวยๆ สภาพเดิม 100% เลยนะคะ เดิมแท้ทุกจุดเลย ไม่ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแกนณจุดใดๆ ทุกจุดนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะวันที่ 12 เมษายน พศ 2564 เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ทางร้านเราไม่ปิดนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย พี่ๆสนใจอยากที่จะมาดูสินค้าอยากมาทดลองขับทางร้านเราเปิดทุกวันนะคะ มาชมกันได้เนาะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ ถึง 4 โมงเย็นนะคะ มาชมกันได้นะคะ นี่ให้ชมนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย จดทะเบียนปีพศ 2562 นะคะ แล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย หน้าไมล์นะคะ ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 441 ชั่วโมงการทำงาน เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์จริงนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ สีสันเดิมทั้งหมดเลย ไม่ได้ผ่านการทำสีแต้มสีณจุดใดๆนะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของ ใบมีดดันดินหน้านะคะ คันโค้งนะคะ แล้วก็ล้อยางทั้ง4เส้นนะคะ ยังเป็นล้อยางเดิมๆเนาะ เป็นล้อยางเดิมๆเลย สีสันกระทะล้อเป็นสีสันเดิมๆนะคะ ระบบการทำงานทุกจุดสมบูรณ์แล้วเนาะ ทางร้านเรามีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมอยู่ท้ายคลิปด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองกอเข้าไปชมกันได้นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลย อุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเราติดให้เป็น ผาน6นะคะ เป็นผาน6ตาช้างเนาะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปไปชมด้านขวาล่างนี้นะคะ เป็นผาน6ตาช้างนะคะ นี่ เป็นรุ่น DH226E นะคะ DH226E เนาะ หลังคาทุกอย่างเนียบเนาะ จดทะเบียนปี 62 เท่านั้น มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย อุปกรณ์ 2 ชิ้นมาพร้อมใบมีดดันดินหน้านะคะ แบบคันบนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังให้เป็นผานพวนตาช้างนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามี 40 หลายคันเลยนะคะ สภาพสวยๆหลายคันเลย พี่ๆที่สนใจกำลังมองหา 40 แรงม้า สภาพสวยๆ ถ้ามาทางร้านเรานะคะ ต้องถูกใจแน่ๆนะคะ ต้องมีสักคันนะคะที่โดนใจนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามี 40 หลายคัน สภาพสวยๆ เนียบๆทุกคันเลยนะคะ นี่ ระบบการทำงานด้านหลังไม่ว่าจะเป็น PTO หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ หายห่วงเลยใช้งานได้ตามปกติเนาะ ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ ปีน้อยด้วยเนาะสำหรับตัวนี้ล้อยางยังสูงนะคะ ดอกยางยังสูงยังสวยอยู่เลย พร้อมเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ 460,000 บาทนะคะ ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัด ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะคะ ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มเลย แล้วก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ตามเซตอย่างที่แจ้งเลย ใบมีดดันดินหน้าคานโค้ง อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนตราช้างสวยๆเลยนะคะ ผานพวนตราช้างสวยๆเลย และพร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัด ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้นะคะ หน้าไมล์อยู่ที่ 441 ชั่วโมงการทำงานค่ะพี่ๆ หน้าไมล์อยู่ที่ 441 ชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวหนูพาชมหน้าไมล์เนาะ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์จริงแน่นอนนะคะ ไม่ผ่านการกอไมล์ทำไมล์มาเนาะ สภาพรถสวยๆเนียบๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ อยากได้คลิปหรือวิดีโอเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ ID Line ด้านล่างนี้เลยเนาะ ให้ชมประมาณนี้นะคะ 4018 นะคะ จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้ หรือว่าอยากมาชมสินค้าของจริงหน้าร้านนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามี 40 หลายคันเลยนะคะ ที่จอดอยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นคานล่างนะคะ จดทะเบียนปี 61 เนาะ จดทะเบียนปี 61 มีคลิปการอัดรีวิวไว้แล้วนะคะ อยู่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ลองไปย้อนดูกันได้เนาะ อยู่คลิปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการขับรีวิวกันเลยค่ะ